สวัสดีครับ ผมรัฐไทย Channel นะครับ เมื่อสักครู่มาถ่ายขบวน 75 นะครับ มาเจอ บริเวณนี้นิดหนึ่งก็เลยอยากจะ ถ่ายคลิปไว้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การอ่านค่าของ รางรถไฟนะครับบริอักษรบริเวณตรงนี้ค่อนข้างดูชัดนะ ก็เลยอยากจะ มาอ่านให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วตัว marking เนี่ยของรางเนี่ยมันมี rolling marking นะเครื่องหมาย ของรางนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีHot stamp นะครับ ประทับร้อนก็จะเป็นเกี่ยวกับ คุณภาพการผลิตอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีประทับเย็น ประทับเย็นก็จะประทับที่หัวรางนะครับ เป็นเอาแผ่นสติกเกอร์เนี่ยติดเข้าไปที่หัวรางเนาะเวลาที่เอาวาง รางจะเห็นบริเวณหัวรางเหมือนเราไปซื้อสินค้า เวลาเขาวางของนะครับมันก็จะมีสติกเกอร์ติดเป็นพวก QR code ก็จะเกี่ยวข้องกับวันที่ผลิตอะไรต่างๆแล้วก็จะมีข้อมูลคล้ายๆจะคล้ายๆกับที่รีดอยู่ในราง แต่ว่าดูที่หัวรางมันจะง่ายกว่านะครับ เพราะเวลาเรียงเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะดูที่หัวรางเนาะประมาณนี้นะครับ มันจะดูง่ายนะครับมันก็จะมี3อย่างที่ จะมีค่าให้เราอ่านนะว่าเหล็กคุณภาพยังไงผลิตที่ไหนนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติต่างๆของรางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเค อันนี้เดี๋ยวผมมาอ่าน อันนี้จะเป็น เหมือนrolling นะ rolling marking นะครับ ตัวเกี่ยวกับการอ่าน บัญชีปีผลิตนะ แล้วก็บริษัทผู้ผลิตนะครับ อันนี้คือจะเป็นของ ราง ของไทยนะ เนี่ยถ้าใครเห็นอักษรตัวหน้าจะเห็นมีเขียนว่า BISG นะ อักษรชุดแรกเนี่ยจะบ่งบอกว่า ผู้ผลิตคือใครนะ BISG เนี่ยผมขอเดาว่าจะเป็นบริษัทผลิตของจีน เป็น ถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นบริษัท Baotou Iron Steel Group เนี่ยประมาณนี้นะครับ ชื่อบริษัทเขาเนาะนะครับ Iron and Steel หรือ Iron Steel Group นี่แหละ ประมาณนี้นะ อยู่ในประเทศจีนในเขต มองโกเลียในนะครับ แล้วก็อยู่ชื่อเมืองนี่แหละนะครับ Baotou อะไรนี่แหละสักอย่างนะ ประมาณนี้นะครับ ปีที่ผลิตเนี่ยจะเห็นว่าเขียนว่า 2011 ก็คือคริสตศักราช 2011 IX ที่เขียนไว้เนี่ย เป็น เป็นเดือนนะครับเป็นเดือนที่ผลิตนะครับ IX เนี่ยก็ น่าจะเดือน 9 นะเดือน 9 IX หมายถึงเดือน 9 O นี่คือ เทคโนโลยีการผลิตเหล็กกล้านะครับอันนี้ก็ ใช้ แบบ คือ O น่าจะย่อมาจาก Oxygen นะครับคือใช้การพ่น Oxygen นะครับแล้วก็จะมีลูกศรนะจริงๆหนังตัว O จะมีลูกศร จะเห็นว่าลูกศรจะชี้ไปทางขวานะอันนี้ก็คือจะบอกว่า ทิศทางการรีดนะครับหรือการผลิตเนี่ยใช้ จากซ้ายไปขวาเนาะรีดไปทางขวานะครับประมาณนี้ BS เป็นค่ามาตรฐานนะของ มาตรฐานในการผลิต ของรางนั้นๆนะครับประมาณนี้ BS เนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับมันก็จะมี EN นะฮะมี UIC มีหลายอย่างอยู่นะครับผมทำไม่ได้เนาะแต่ว่าก็มีหลายอย่างอยู่ BS จะเป็นมาตรฐานของยุโรปนะซึ่งเราใช้ BS นะจะเห็นว่าในรางเองในตัวหมอนเองจะเขียน BS ซะส่วนใหญ่นะครับ BS 100A เนี่ยก็น่าจะเป็นรางที่รองรับ100ปอนด์ต่อหลา แล้วก็สุดท้ายคือจะเขียนว่า SRT SRT ก็คือผู้ ผลิตนะครับผู้ผลิตผู้สั่งผลิตผู้ผลิตหรือผู้ซื้อนั่นแหละนะครับผู้สั่งซื้อนะ นี่ตัวนี้ถ้าเห็น ตัว O เนาะมันจะเห็นไม่แน่ใจว่าเห็นไหมจะมีลูกศรชี้นะครับว่า ชี้ไปทางขวานะประมาณนี้จริงๆมันจะ มี hot stamp อีกแต่ว่าผมพยายามหาอยู่ หายากนิดนึงนะครับตรงนั้นมันจะมีเขียนแบบว่า อันนั้นจะเกี่ยวข้องกับพวก มาตรฐานของรางนะครับ900A อะไรอย่างเงี้ย 800A นะครับแล้วก็ ทิศทางการรีดรางนะครับไล่ลำดับ A B C อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง อันเนี้ย เดี๋ยวทำเป็นคลิปอธิบายอีกทีนึงแล้วกันเนาะมันมีภาพมันจะอธิบายยากเนาะอันนั้นจะเป็นข้อมูลเกี่ยวประกอบอีกว่าราง serial อะไรเบอร์อะไรอีกทีนึงนะครับมันก็จะมีสองจุดนะแต่ผมหาไม่เจอนะครับ อันนี้จะเป็น จุดแรกที่เราสามารถอ่านได้เลยจะเห็นว่าที่ผมไปที่สปป.ลาวนะแล้วก็จะมีเขียนไว้ทำไมผมถึงทราบว่าอันนี้น่าจะเป็น80ปอนด์ต่อหลานี่ก็เหตุผลว่าบริเวณรางอย่างเงี้ยเขาจะมีเขียนไว้ ส่วนไม้หมอนก็จะเขียนไว้เหมือนกันนะบางรุ่นจะเขียนไว้เลยว่ารองรับ ที่BS 100นะครับบางรุ่นที่เขียน BS 70 BS 80 BS 100แสดงว่ารองรับ70 80 100นะครับบางรุ่นเขียนว่า BS 100 BS 100เลยนะครับซึ่งน่าจะรองรับได้ต่ำกว่า BS 100อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้นี่อีกฝั่งหนึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผม นี่ครับ ตรงหมอนตัวนี้เนาะจะเขียนว่า SRT BS 100นะครับหมอนคอนกรีตตัวนี้ก็จะรองรับ100ปอนด์ต่อหลา ส่วน รางก็รองรับ100ปอนด์ต่อหลาเหมือนกันแน่นอนว่าขนาด100ปอนด์ต่อหลาก็รองรับ รถไฟขนาด 20 ตัน ต่อเพลาได้นะครับ รองรับ หัวรถจักร 20 ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวก 80 เนี่ย อาจจะได้อยู่ประมาณราวๆสัก 16 ตัน นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ย เดี๋ยวผมรีวิวตัวเต็มให้ เดี๋ยวผมไปหา ตัวรางที่มันมีข้อมูลครบเนาะทั้งการติดสแตมป์ทั้ง 3 แบบเนี่ยอยู่ในรางแต่ว่าอันที่ 3 นี้น่าหายากนะ เพราะว่า เวลาที่เอาไปเป็นป้ายสติกเกอร์กระดาษที่ติดอยู่บนหัวรางเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรางใหม่นะครับ ซึ่งรางใหม่เนี่ย ต้องไปอยู่ใน ตอนที่ส่งมอบมาหรือไม่ก็ตอนที่ยังไม่ได้ใช้งาน ซึ่งมันไม่น่าจะเอามาวางอยู่แถวนี้นะครับ อาจจะหายากนิดหนึ่ง ก็เป็นข้อมูลส่วนข้อมูลตรงนี้หา search ดูได้นะว่าข้อมูลของรางรถไฟเนี่ย มีเขียนอะไรไว้บ้างมีนะ ผมเคยอ่านในตรงนั้นแหละนะครับ สามารถอ่านได้ อ่ะโอเค วันนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อใครจะ อยากรู้ว่ารางเนาะที่อยู่บริเวณแถวๆพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ขนาด กี่ปอนด์ต่อหลาก็สามารถไปสำรวจได้ แต่ว่าระวังรถไฟนิดนึงนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ